สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ขายสินค้าอยู่บน eBay นะครับแล้วก็เปิดร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะแนะนำเรื่องของการตั้งราคานะครับในการขายบน eBay เนาะขายยังไงให้มันมีกำไรนะครับอันดับแรก
สำหรับใครที่สนใจนะครับเรื่องของการขายของบน eBay นะครับ Amazon หรือ ETSY นะครับทางผมเองเนี่ยก็มีคอร์สที่จะเปิดสอนในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนนะครับยังไงก็สอบถามเข้ามาได้ที่ Line @friendlazada นะครับนอกจากนั้นคลาสเรียนนะครับในส่วนของ Lazada Shopee ก็ยังมีเปิดอยู่นะครับยังไงก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ที่ Line @friendlazada ได้เลยนะครับมีแบบคอร์สออนไลน์ของ Lazada ด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่สะดวกเดินทางมาเรียนเนี่ยนะครับก็อาจจะทำในส่วนของคลิปสอนออนไลน์ไว้ให้ด้วยนะครับยังไงมีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ
แรกเนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนนะครับมาเข้าใจในเรื่องของ category ต่างๆนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเรากดดูเรื่องของค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆกดใน eBay ได้แต่ว่าผมสรุปมาให้คร่าวๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับก็คือในส่วนของการขายบน eBay เนี่ยมันแต่ละ category มันจะไม่เท่ากันถ้าเกิดใครขายงาน เอ็น เอฟ ที นะครับเนี่ยก็จะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าอุตสาหกรรมก็คือพวกสินค้าโรงงานนะครับเครื่องจักรอันนี้จะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องดนตรี หกจุดสามห้า นะครับแล้วก็นะครับสินค้าทั่วไปนะครับ eBay Motor สิบสามจุดสองห้า หนังสือนิตยสาร สิบสี่จุดเก้าห้า เหรียญและธนบัตร สิบสามจุดสองห้า เสื้อผ้ารองเท้า สิบห้า เครื่องประดับ สิบห้า นะครับคือทุกๆหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะโดนหักนะครับสิบห้าบาทนะครับคิด นะครับคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อยากให้ยึดไว้ก่อนเลยว่าเอ้ยของเราเนี่ยขาย category ไหนน่าจะประมาณนั้นนะครับซึ่งจริงๆทางด้านฝั่งซ้ายอ่ะนะครับเอ่อคนไทยไม่ค่อยขายกันหรอกจะขายกันอยู่ฝั่งขวานะครับสินค้าของใช้ทั่วไปนะครับหนังสือของสะสมนะครับเอ่อพวกรองเท้าเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เครื่องประดับนาฬิกาอ่ะพวกนี้จะอยู่ฝั่งนี้มากกว่านะครับคราวนี้เมื่อเรารู้เรื่องของ นะครับค่าธรรมเนียมต่างๆแล้วนะครับก็นะครับเราจะมาที่ตรงนี้กันสักเล็กน้อยกันแล้วกันเนาะนะครับคือผมอะทำนะครับเรื่องของตารางนะครับที่ไว้คิดคำนวณนะสำหรับใครที่ติดตามผมใน Lazada อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ผมก็จะมีนะครับตัวอย่างนะครับคร่าวๆอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นตารางแบบนี้นะครับซึ่งตารางตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตย่อสักครู่นะฮะปึ๊บ ซึ่งตารางตรงนี้นะครับก็ผมจะทำอธิบายอย่างนี้นะครับช่องนะครับสีเหลืองคือราคาขายที่ต้องการนะครับช่องที่สองเนี่ยครับช่อง ซี สี่ เนี่ยเป็นต้นทุนสินค้านะครับอันดับแรกนะ eBay นะครับเขาจะคิดคำนวณเป็น ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นเราต้องตีไปเลยว่าเราจะขายกี่นะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยค่านะครับค่าอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าบาทก็แล้วกันนะผมตีกลมๆสามสิบห้าบาทนะครับหนึ่งดอลลาร์เป็นสามสิบห้าบาทนะครับสมมุติวันนี้ผมขายสบู่สักก้อนหนึ่งนะครับขายสบู่นะครับสบู่เนี่ยต้นทุนผมซื้อมานะครับก้อนละ นะครับสามสิบบาทแล้วกันอ่านะครับเสร็จแล้วนะครับผมไปตั้งราคาขายอยู่ที่นะครับเอ่อประมาณสองประมาณสามร้อยแล้วกันนะขายประมาณสิบเท่านะครับสามร้อยนะครับ ต่อมานะครับคำถามคือ ค่าขนส่ง นะครับค่าขนส่งเนี่ยเราออกหรือลูกค้าออกอ่าต้องมานั่งคิดกันด้วยนะเพราะว่าเรื่องของค่าขนส่งเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไงแล้วเนี่ยนะครับกรณีนี้นะฮะเราต้องเอาค่าขนส่งบวกราคาขายมาคิดเป็นค่าธรรมเนียม โอเคไหมนะครับมาคิดเป็นค่าธรรมเนียมนะครับตอนนี้ในส่วนของต้นทุนนะครับกับราคาขายเรียบร้อยสมมุติว่าเราทดลองนะครับทดลอง เราส่งให้กับลูกค้าฟรีๆก่อนก็แล้วกันนะครับก็นะครับสบู่หนึ่งก้อนเนาะผมตีซะว่าก้อนละประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับผมก็จะใช้วิธีการนี้นะ นะครับก็จะใช้วิธีการคือไปที่เว็บของไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็คำนวณอัตราค่าบริการนะครับ แล้วก็บริการมาตรฐานนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะไปที่ นะครับเลือกเป็นสหรัฐอเมริกาเนาะเพราะว่าเป็นค่าขนส่งที่น่าจะแพงที่สุดนะครับเวลาเราส่งไปนะสหรัฐอเมริกานะครับสบู่หนึ่งร้อยกรัมนะครับ นี่คือแค่ร้อยกรัมนะคำนวณนะครับ ก็คำนวณนะครับหลังจากที่คำนวณออกมาเนี่ยนะครับถ้าส่งแบบถูกที่สุดก็จะเป็นพัสดุย่อยทางอากาศดูนะครับสองร้อยสี่สิบห้าบาท ว้าว นะครับต่อมาก็จะเป็นนะครับไปรษณีย์ทางอากาศลงทะเบียนนะครับสามร้อยเก้าสิบนะครับหนึ่งร้อยกรัมขึ้นไปนะครับเฮ้ยถ้าถ้าเกิดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมล่ะปึ๊บ นี่นะครับก็ หนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็นสองร้อยแปดสิบแล้วก็สี่ร้อยสามสิบห้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราส่งไปอเมริกาตอนนี้เนี่ยถ้าส่งเป็นแบบ e-package นะครับจะถูกลงมาคือประมาณสี่ร้อยอ่ะน้ำหนักเราคือหนึ่งร้อยกรัมเพราะฉะนั้นเวลาเราจัดส่งเนี่ยค่าขนส่งมันเป็นต้นทุนตัวหนึ่งถูกต้องไหม เราต้องพยายามแพ็คให้น้ำหนักเบาที่สุดแต่ปลอดภัยที่สุดนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาแนะนำเรื่องการ packing กันนะครับอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะผมก็คำนวณที่หนึ่งร้อยกรัมนะครับแล้วก็ผมอะเลือกค่าขนส่งเป็น e-package นะครับจะเห็นว่า e-package เนี่ยจะถูกกว่าไปรษณีย์นะครับลงทะเบียนนะครับอยู่ประมาณหกสิบบาทแต่ว่าก็จะแพงกว่าพัสดุย่อยนะครับความต่างคือพัสดุย่อยไม่มี tracking นะเหมือนส่งส่งจดหมายธรรมดาเออประมาณนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปรษณีย์พันธอากาศลงทะเบียนนะครับข้อสิบสาม สิบสี่เนี่ยก็จะมี tracking ด้วยนะครับอันนี้ก็จะโอเคขึ้นมาหน่อยนะครับถ้า e-package ก็มี tracking ด้วยแต่เป็นการส่งแบบที่นะครับทาง eBay เนี่ยนะครับก็มีการช่วยค่าใช้จ่ายหรือว่ามีส่วนลดนะครับในการส่งผ่านไปรษณีย์ไทยอะไรแบบนี้นะครับก็สามร้อยสามสิบเก้าบาทผมขออนุญาตคำนวณเป็นสามร้อยสามสิบเก้าบาทนะนะครับเพราะว่าถ้าส่งเป็นอเมริกาเนี่ยจะใช้ราคานี้นะครับแต่ว่าถ้าส่งประเทศอื่นเราก็สามารถเลือกได้นะว่าส่งไปที่ไหนแต่คราวนี้ผมคำนวณที่อเมริกาก่อนนะครับหรือว่าเราจะใช้เป็นสามร้อยเก้าสิบเลยก็ได้นะเออไปรษณีย์โลกาลงทะเบียนนะครับแล้วก็จะมีสองร้อยสี่สิบห้าวันนี้เราลองมาคำนวณกันก่อนครับเอาแบบคร่าวๆแบบคร่าวๆนะครับคร่าวๆคืออะไรนะครับก็เราก็นะครับ คิดค่าขนส่งนะครับต่อหนึ่งออเดอร์นะครับถ้ากรณีนี้นะครับสมมุติแม่เราออกให้กับลูกค้านะครับผมตีไปที่ สามร้อยสามสิบเก้าอ่ะนะครับก็เป็น e-package อ่านะครับเป็น e-package นะครับค่าขนส่งตัวนี้เนี่ยนะครับ ไว้สำหรับกรณีลูกค้าจ่าย แต่ถ้าเกิดว่านะครับมาดูที่ค่าคอมมิชชั่นนะครับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็คือถ้า ลูกค้าจ่ายจะต้องเอาราคาขายนะครับ ลูกค้าจ่ายค่าขนส่งบวกค่าขนส่งนะครับนะครับ มาบวกกันนะ ซี สาม บวก ซี ห้า คูณเฉลี่ยไปเลยครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะโดนค่าคอมมิชชั่น เก้าสิบห้า บาท โห แต่สมมติว่านะครับ คุณส่งฟรีนึกออกปะอ่า ส่งฟรีนะครับ ค่าคอมมิชชั่น เก้าสิบห้า บาท ส่งฟรีก็ไม่ต้องมาคิดค่าขนส่ง ค่าขนส่งเป็นศูนย์ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันถูกรวมในราคาขายไปแล้ว พอเราส่งฟรีลูกค้าจะไม่ได้จ่าย ค่าคอมมิชชั่นก็จะเหลือ สี่สิบห้า บาท อ่า นะครับ ดูที่ตรงนี้นะ สามร้อย สามร้อย คือราคาขาย บวกค่าขนส่งคือศูนย์นะครับ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยคูณไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ราคานี้นะครับ สิบห้า บาท คราวนี้ต้นทุน สามสิบ ขาย สามร้อย ค่าคอมมิชชั่น สี่สิบห้า นะครับ อันนี้คือนะครับ กรณีที่เราออกค่าขนส่งให้ลูกค้าก่อนนะ อันนี้คือเราออกค่าขนส่งให้ลูกค้านะครับ จะไม่เกิดค่าขนส่งที่เป็นแถบสีเขียวขึ้น เพราะว่ามันถูกรวมอยู่ในราคาขายแล้วนะครับ แต่นะครับ มันจะกลายมาเป็นนะครับ ต้นทุนของเราเอง กรณีที่เราค่าขนส่งให้ลูกค้านะครับ ต้นทุนของเราเองคืออะไร อ่ะ ปึ๊บ นะครับ ผมขออนุญาตมาใส่เป็นค่าขนส่งตรงนี้นะ นะครับ อันนี้จะกลายเป็นต้นทุนนะครับ ของเราเองก็คือประมาณ สามร้อยสามสิบเก้า อ่า นะครับ คราวนี้พอมาดูตรงนี้นะครับ ค่านะครับขนส่งนะครับแบบ e-package สามร้อยสามสิบเก้า ต้นทุน สามสิบ ขาย สามร้อย นะครับ เราออกค่าส่งให้ลูกค้า อันนี้เป็นต้นทุนเรานะครับ ลูกค้าไม่ได้จ่าย ค่าคอมมิชชั่น สี่สิบห้า บาท ถ้าเอาแค่นี้นะ ผมบวกค่า packaging ให้อีก สิบ บาทนะ เผื่อไปเลยค่ะ ซองค่ะ แพ็ค นะครับ รวมค่าใช้จ่าย สี่ร้อยยี่สิบสี่ กำไรไม่มีนะครับ ขาดทุน อ่า อันนี้กรณีที่นะครับ เราออกค่าส่งให้ลูกค้า เห็นไหมครับว่าต้นทุนสินค้ามันเป็นตัวหนึ่งที่ที่เราจะนะครับทำให้เรามีปัญหาได้นะครับ ต้นทุนค่าขนส่ง แต่ว่ากรณีนี้ถ้าเราผลักภาระให้ลูกค้าจ่ายล่ะ อ่า นะครับ ลูกค้าจ่ายนะครับ เราก็จะแต่จริงอ่ะ ในส่วนของลูกค้าจ่ายเราสามารถบวกกำไรได้เล็กน้อยนะ เออ บวกกำไรได้เล็กน้อย ก็คือว่าถ้านะครับลูกค้าจ่ายเนี่ยนะครับ เราก็จะตีไปเลยว่าจะคิดที่กี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สมมติว่าผมคิดไปเฮ้ยนะครับ ลูกค้าคิดลูกค้าที่ เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ คูณ สามสิบห้า อ่า อันนี้คือให้ลูกค้าจ่ายนะครับ จริงๆ มัน มันจะต้องคำนวณเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะ แต่ว่าผมคำนวณเป็นบาทให้ดูกันแล้วกันนะครับ ลูกค้าจ่าย สามร้อยสี่สิบเก้า นะครับ มันทำให้ค่าขนส่งตัวนี้ไม่ได้กลายเป็นต้นทุนของเราก็ลบออก นึกออกปะ คือพอลูกค้าจ่ายต้นทุนค่าส่งเราลบออกลูกค้าจ่าย แต่ว่าเราจะมีต้นทุนค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้น ถ้ากรณีนี้นะครับ สิบสองจุดนะครับ สิบสอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าไหร่ครับ ค่าคอมมิชชั่น เก้าสิบเจ็ด เพราะว่าเอาช่อง ซี สาม กับ ซี ห้า ที่เป็นราคาขายกับค่าขนส่งนะครับ มาบวกกันแล้วคิดเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่าขนส่ง ต้นทุนเราไม่มีเพราะว่าลูกค้า ผลักภาระลูกค้าจ่ายนะครับตอนนี้นะครับพอมาคิดแบบนี้เนี่ยกำไรจะเหลือขึ้นมาที่หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทว้าว แต่ปัญหาก็คือลูกค้าจะยอมจ่ายไหมคู่แข่งเขาส่งฟรีหรือเปล่าถ้าคู่แข่งเขาส่งฟรีบางทีเราไปตั้งแบบมีค่าส่งเขาก็ไม่ซื้อ นะครับอ่าสมมติว่าเราส่งฟรีให้ลูกค้าแต่เลือกเป็นพัสดุ ย่อยทางอากาศนะครับพัสดุย่อยทางอากาศคือไม่มีการลงทะเบียนค่าขนค่าขนส่งจะถูกลงนะครับก็นะครับถ้าลูกค้าจ่ายล่ะสองร้อยนะครับเขาส่งประมาณสองร้อย สี่สิบห้าบาท นะครับลูกค้าก็จะจ่ายค่าขนส่งถูกลงแต่สมมติว่าเฮ้ยโหขายของสบู่ก้อนหนึ่ง แม่ ลูกค้า นะครับ ไม่อยากจ่ายเองเพราะว่าร้านอื่นเขาก็ส่งฟรีเราก็ต้องยอมอ่ะปึ๊บ ก็จะมาเป็นสองร้อยสี่สิบห้านะครับเอาค่าขนส่งที่ถูกที่สุดคือพัสดุย่อยทางอากาศ แบบนี้ยังขาดทุนเลยอ่ะติดลบสามสิบ นะครับ นี่แหละนะครับอยากให้คำนวณให้ดีเรื่องของราคาขายบางคนขายขายไปเอ้ยทำไมขาดทุนวะวันนี้ยังไม่รวมนี่ผมยังไม่ได้แนะนำเรื่องของค่าโปรโมทนะ นะครับต่างๆอีกทีนึงเลยนะครับอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ